มาตามเมียเมียผมเป็นคนชนเผ่า กลับบ้านมานะครับและโดนลักพาตัว แล้วผมสุดท้ายแฟนผมที่ผมคบกันมาสองปีพ่อแม่ยกให้กับคนที่มาลักพาตัวแฟนผมยกให้เขาแต่งงานด้วยกันเออผมก็เลยต้องขับรถมาตามจากกรุงเทพ
ที่แฟนผมต้องแต่งงานกับคนที่ฉุด ก็เพราะว่าพ่อแม่ทางฝ่ายแฟนผมอะยกให้เขาแล้วตามประเพณีคนที่มาฉุดไปต้องได้แต่งงานกับคนที่ได้ฉุด แล้วก็คุยเรื่องสินสอดกันเรียบร้อยผมก็เลยต้องกลับบ้านมา
ผมไม่ได้เหมารวมนะผมไม่ได้บอกว่าคนม้งเป็นแบบนี้ทุกคนนะแต่ผมพูดในสิ่งที่ผมเจอนะครับและผมเจอจริงๆนะครับผมจะบอกผมจะเล่าเหตุการณ์ได้ นะครับ ผมนะครับคบกับกุ๊กไก่มาประมาณสองปีกว่าเกือบสองปีกว่าเกือบสามปีแหละส่งเสียกันเรียนมาช่วยกันทำมาหากินมาอยู่กรุงเทพนะครับ แต่อยู่ดีๆมีวันใดวันหนึ่งกุ๊กไก่ได้วันลาประมาณสิบวัน ก็เลยอยากกลับบ้านกลับบ้านมาหาครอบครัว คือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดก็คือบ้านถูกไหมครับเพื่อนๆมีมีใครมีใครว่าบ้านไม่ปลอดภัยบ้าง นะครับบ้านคือปลอดภัยที่สุดแล้วแต่กุ๊กไก่กลับบ้านมากุ๊กไก่โดนอุ้มโดนอุ้มโดยผู้ชายต่างหมู่บ้านมาอุ้มถึงมาอุ้มที่แถวๆนั้นแหละ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าอุ้มที่ไหน พอมาอุ้มเสร็จผมติดต่อกุ๊กไก่ไม่ได้และก็ทางกุ๊กไก่ติดต่อไปหาผมโดยผ่านน้องสาวนะครับติดต่อไปว่า ตอนนี้โดนอุ้ม นะครับโดนอุ้มแล้วก็โดนฉุดขึ้นรถกุ๊กไก่ทั้งกราบ ทั้งกราบทั้งไหว้ นะครับกุ๊กไก่ทั้งกราบทั้งอะไรทั้งสิ้นแต่ก็ยังไม่ปล่อยสุดท้ายกุ๊กไก่ก็ต้องสมยอมไปกับเขานะครับเพราะว่าโดนอุ้มมาพอมาอยู่ที่บ้านเขานะครับตามประเพณีของคนม้งก็คือมึงต้องแต่งงานเลย เข้าใจไหม โดยที่ว่าพวกคนม้งนะครับไม่สนใจว่ากุ๊กไก่จะมีแฟนอยู่แล้ว สองสาม ปีให้คบกันมานานสิบปีกูไม่สน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ากุ๊กไก่ไปอยู่บ้านเขาแล้วมันผิดผี ถ้าสมมติกุ๊กไก่กลับมาหาผมกุ๊กไก่ก็จะผิดผีทำให้แบบว่าอารมณ์แบบว่า ทำให้ไม่เจริญเออและอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ก็จะเสียชื่อเสียงโคตโกโหติกาก็จะเสียชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ ส่วนผมทำไมผมถึงมา เพราะว่ากุ๊กไก่บอกว่ากุ๊กไก่อาจโดนทำร้ายร่างกาย นะครับ กุ๊กไก่อาจโดนอาจโดนทำร้ายร่างกายผมถึงมานะครับถ้าผมไม่มา กุ๊กไก่ก็ไม่มีใครที่สามารถปกป้องกุ๊กไก่ได้เพราะว่าครอบครัวกุ๊กไก่ไม่ปกป้องกุ๊กไก่เลย นะครับ เพราะว่าถ้าปกป้องกุ๊กไก่จริงกุ๊กไก่คงไม่โดนอุ้มไปแน่นอน ถูกไหมครับตอนนี้ผมก็มาที่บ้านแต่ตอนเนี้ยพ่อแม่ของกุ๊กไก่ ตกลงค่าสินสอดรับเงินเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆพอนึกภาพออกไหมครับคนม้งก็คือถ้ามึงไปขอ ตามประเพณีมันคือเกียรติ เกียรติยศอันสูงสุดของบ้านเขาแล้ว นึกภาพออกไหมครับ แต่ คนม้งจะไม่สนใจนะครับว่าคุณ
คุณจะมีความรักหรือเปล่า
จะมีความรักหรือเปล่าลูกคุณจะมีความรักหรือเปล่านะครับยัดเยียดอย่างเดียวถ้าคุณไม่แต่งกับเขา พ่อแม่คุณก็จะ เหมือนแบบไม่รักคุณตัดหางปล่อยวัดคุณ
เมื่อกี้แม่กุ๊กไก่บอกว่าอะไรนะพี่
อืม
แม่บอกว่าเดี๋ยวอยู่กันไปก็รักกันเลย
คืออยู่กันไปก็รักกันอ่ะอันนี้มันยุคไหนแล้ว
เออ
ถูกไหม
เขาหัวโบราณ
คือ พาตอนนี้นะบทสรุปตอนนี้นะเบน พี่อ่ะ พี่อ่ะมาคุยกับกุ๊กไก่อยู่ที่ว่ากุ๊กไก่จะตอบอะไร นะครับอย่างแรกคือถ้ากุ๊กไก่ตอบว่ากุ๊กไก่โดนทำร้ายร่างกายหรือว่าอยากกลับไปอยู่กรุงเทพกับพี่พี่ก็จะรับกุ๊กไก่กลับบ้านทันทีโดยที่ไม่มีใครสามารถขัดแย้งได้แต่ นะครับ แต่นะครับมีอยู่ว่าพ่อแม่กุ๊กไก่ก็จะตัดหางปล่อยวัดกุ๊กไก่และก็เหมือนว่ากุ๊กไก่อาจจะโดนสาปแช่งจากคนในครอบครัวหรือว่าคนในหมู่บ้าน อันนี้คือเรื่องจริงและกุ๊กไก่ก็จะไม่สามารถกลับมาที่บ้านได้คือเหมือนกุ๊กไก่เป็นตัวคนเดียวในโลกไม่มีญาติพี่น้องอะไรทั้งสิ้น ไม่มีใครเอา นะครับ
แต่
เหมือนโดนเนรเทศอะนะ
แต่กุ๊กไก่ก็จะมีกรณีคือเกรงใจพ่อเกรงใจแม่แล้วก็ตัดเรา เข้าใจใช่ไหม จำใจต้องตัดเรา
ครับ ใช่แต่แต่ตอนนี้ผมรอกุ๊กไก่มาอยู่แต่ถ้ากุ๊กไก่บอกว่าจะให้ผมกลับ รับผมให้ผมรับกลับผมก็จะรับกุ๊กไก่กลับ แต่ถ้ากุ๊กไก่บอกว่ากุ๊กไก่อยากจะอยู่นี่ตามประเพณีเพื่อจะไม่ผิดผีผมก็จะยอมรับความตัดสินใจของกุ๊กไก่เพราะผมเชื่อ ว่ากุ๊กสิ่งที่กุ๊กไก่ทำกุ๊กไก่ถูกเพราะกุ๊กไก่โตแล้วกุ๊กไก่บรรลุนิติภาวะแล้วกุ๊กไก่มีความคิดมากพอแล้ว